หาในเรื่องของรอยแตกลายนั้นต้องบอกเลยว่าสาวๆเนี่ยวิตกกังวลกันมากจริงๆค่ะหน้าสวยหุ่นสวยแต่พอจะใส่เสื้อผ้าอะไรแล้วโอ้โหเปิดมารอยแตกลายเพียบเลยเนี่ยทำให้เราเนี่ยหมดความมั่นใจได้เลยทีเดียวนะคะหลายๆคนเนี่ยพยายามที่จะหาวิธีการในการที่จะรักษาแต่แหมหาวิธีการผิดก็สิ้นเปลืองเงินโดยใช่เหตุค่ะวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความรู้กับเราเรื่องนี้นะคะต้องต้อนรับคุณชัยทัศน์เอกอริยชนค่ะผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชภัณฑ์เข้าสู่รายการค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ดีใจมากที่มีโอกาสได้เจอคุณชัยทัศน์ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วพิธีกรเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของรอยแตกลาย
ครับ ครับ
ถามสักนิดนึงว่าจริงๆแล้วสาเหตุของรอยแตกลายนี่มันเกิดจากอะไรคะ
รอยแตกลายเนี่ยมันเป็นผลมาจากการที่ผิวหนังชั้นในเนี่ยมีการยืดหยุ่นตัว
อืม
แบบรวดเร็วเกินไป หรือแม้กระทั่งการหดตัวที่เร็วเกินไปก็มีผลทำให้เกิดการ
ค่ะ
เป็นรอยแตกลายได้เช่นเดียวกันนะฮะ
อืม
ซึ่งรอยแตกลายพวกนี้จะเกิดขึ้นได้ที่หลายๆบริเวณ เช่น
ค่ะ
ที่เห็นได้ชัดคือหน้าท้อง สะโพก เอวนะฮะ หรือแม้กระทั่ง
ค่ะ
บริเวณหน้าอกนะครับ หรือแม้กระทั่ง เป็นรอยเซลลูไลท์นะฮะ หรือว่า เด็กที่โตไว หรือคนที่ลดน้ำหนัก นะฮะ จาก กำลังน้ำหนักสูงเยอะๆอยู่เนี่ยฮะ แล้วก็ลดลงอย่างรวดเร็ว ก็เกิดรอยได้เช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
นะครับ ก็เป็น ที่เราพบได้ทั่วไปนะครับ ในลักษณะอย่างนี้
อืมส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากบุคคลกลุ่มประเภทไหนมากที่สุดคะ
ที่เห็นชัดๆเลยคือ
ค่ะ
คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์
อ๋อ
ที่เริ่มหน้าท้องเริ่มขยาย อันนี้จะเห็นชัด ก็จะพบได้ที่บริเวณหน้าท้องนะฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นประมาณสักเดือนที่3
ค่ะ
ขึ้นไปเนี่ยเริ่มจะเห็นว่าบริเวณหน้าท้องเริ่มโตแล้ว
อืม
ก็จะเริ่มมีรอยเป็นรอยแดงขึ้นมาเห็น
ค่ะ
เป็นเบื้องต้นนะฮะ แล้วก็จะเห็นในเรื่องของบริเวณหน้าอกอะไรเงี้ยที่จะมีรอยแตกลาย
อืม
ครับ
โอ้โฮอย่างงี้ฟังแล้วกลุ้มใจค่ะดูเหมือนหลีกเลี่ยงไม่ได้เราต้องโตหรือว่าผู้หญิงเนี่ยก็ต้องมีลูกมีครอบครัวแล้วอย่างงี้เนี่ยเราจะมีวิธีการในการรักษายังไงถ้าเกิดมีรอยแตกลายเกิดขึ้นล่ะคะ
ครับ โดยเบื้องต้นแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะต้องทามอยเจอไรเซอร์หรือ
อืม
ครีมหรืออะไรก็ได้ที่ให้ความชุ่มชื้น แต่วิธีการนี้จะไม่ค่อย
ค่ะ
แน่นอนนักในการรักษา เนื่องจาก ผิวหนังที่มีผลที่เกิดจากเรื่องของผิวลายเนี่ย
ค่ะ
เป็นผิวหนังชั้นในนะฮะ
อ๋อ
ครับผมก็มอยเจอไรเซอร์ก็ทำหน้าที่ได้แค่แบบป้องกันเท่านั้น
ค่ะ
วิธีที่2ที่มีการใช้กันก็เช่นการใช้เลเซอร์
อืมอันนี้เนี่ยคุ้นเพราะว่าสถาบันเสริมความงามหลายแห่งเอามาใช้ค่ะ
คุ้นครับ ครับ แต่การรักษาโดยเลเซอร์เนี่ยมันส่วนใหญ่จะเป็นการรักษาโดยที่ผิวชั้นนอก แต่ปัญหาของผิวลายเนี่ยมันเกิดที่ผิวชั้นใน
อืม ค่ะ
จึงไม่ค่อยเป็นประเด็นที่ได้ผลดีนักนะฮะ แล้วก็อาจจะนำมาซึ่งของรอยไหม้รอยดำนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อีกอันนึงที่มีการเขาเรียกว่า apply มาใช้ก็คือการฉีดคาร์บอกซี่
อุ๊ย
ครับ
อันนี้เจ็บค่ะ
ฉีด carboxy นี่เขามีบางท่านเอามาใช้ในแง่ของการลดรอยแตกที่เป็นลักษณะรอยสีขาวแล้ว
ค่ะ
เพราะ
อืม
ในรอยแตกที่เป็นรอยสีขาวเนี่ยจะเป็นเรื่องของคอลลาเจนกับไขมันที่มาสะสมอยู่บริเวณนั้นนะครับ
ค่ะ
วิธีนี้ก็จะยังไม่ใช่เป็นวิธีที่ได้ผลแน่นอนนักนะฮะ คราวนี้ก็ผมจากการศึกษาทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ไปพบ วิทยาการที่ดีอันหนึ่ง จากประเทศอังกฤษนะครับ
อืมเป็นเกี่ยวกับอะไรคะคุณชัยทัศน์
อันนี้เป็นวิทยาการเกี่ยวกับเรื่องของเพปไทด์ หรือว่าแล้วก็เป็นสารสกัดจากพืชด้วยนะฮะ แต่เป็นสารสกัดที่มีการวิจัยแล้วนะครับ พืชที่เขามาใช้เนี่ย ชื่อว่า Siegesbeckia orientalis
อืม
ในตัวพืชตัวนี้ มันจะมีสารสำคัญตัวหนึ่งที่ชื่อว่าดารูโตไซด์
อ๋อ
ดารูโตไซด์เนี่ยเป็นสารสกัดที่ ช่วยสมานรอยแตกลายได้ทำให้รอยแตกรอยแดงต่างๆเนี่ยลดลง
ค่ะ
ลดการอักเสบลงได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้เรายังพบว่าในต่างประเทศเนี่ยเขามีการใช้สารสกัดจาก green bean ด้วย
อืมถั่วเขียวเนี่ยนะคะ
แต่จริงๆเมืองนอกเนี่ย green bean เขาจะเม็ดใหญ่กว่าเรานะ
อ๋อ
แต่ใน green bean อันนี้เขาจะมีสารสกัดที่ชื่อว่ารีจิสทิล
ค่ะ
รีจิสทิลเนี่ยมีคุณสมบัติในการสมาน รอยแตก ทำให้ ผิวที่เป็นลักษณะแตกแยกอยู่เนี่ย
อืม
สมานตัวได้เร็วขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ที่น่าสนใจมากทีเดียวก็คือเทคโนโลยีเพปไทด์ ในต่างประเทศเนี่ยในประเทศอังกฤษมีการวิจัยถึงเพปไทด์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า tetrapeptide 7นะฮะ
อืม
เพปไทด์ตัวนี้มี
ค่ะ
คุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งคือว่ามันสามารถกระตุ้นเซลล์ต้นกำเนิดที่ชั้นล่างสุดของผิวชั้นในได้
ค่ะ
เซลล์ต้นกำเนิดตัวนี้ ทางการแพทย์เรียกว่าเคอราติโนไซต์
โอ้โฮวันนี้นี่ข้อมูลเยอะมากค่ะตัวนี้นี่ยังไงต่อคะ
ครับ เคอราติโนไซต์เนี่ยจะเจริญขึ้นมาทดแทนผิวเก่า ของเราอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
นะฮะแต่ในรายที่เป็นรอยแตกลายแล้วเนี่ย การทำงานของเคอราติโนไซต์เนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยดี
อืม
พอเราใช้เพปไทด์ตัวนี้เข้าไปเนี่ยก็จะไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาทดแทนผิวที่เป็นรอยแตกรอยลายได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นวิทยาการที่น่าสนใจมากทีเดียว
ทันสมัยมากเลยทีเดียว
ครับ
บ้านเราเนี่ยบางทีเรายังตามไม่ทันแต่นี่คือเทคโนโลยีที่เขาเป็นที่นิยมในยุโรป
ครับผม
ค่ะ
ในต่างประเทศเนี่ยมีการ วิจัยถึงขั้นที่ว่าเอาอาสาสมัครมาทดลองแล้วก็วัดความลึกของแผลกันเลยทีเดียว
อืม
แล้วก็เอา
ค่ะ
เพปไทด์หรือสารสกัดจากพืช Darutoside Registil เนี่ย มาทาบริเวณนั้น
ค่ะ
แล้วก็ดูความลึก ปรากฏว่าหลังจากใช้ไป 8 สัปดาห์เนี่ย
อืม ว้าวค่ะ
สามารถวัดได้ว่ามันตื้นขึ้น 72% หลังจากที่จบการทดลองอันนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นมิติใหม่ของการรักษาที่ตรงประเด็นที่สุด
อืม ค่ะ
เพราะว่า เรามักจะเจอผลิตภัณฑ์เนี่ยที่ไปออกฤทธิ์ที่ผิวหนังชั้นนอกซะส่วนใหญ่
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นหรือว่าวิทยาการที่เป็น ออกฤทธิ์ต่อผิวหนังชั้นในเนี่ย
ค่ะ
เรายังไม่ค่อยพบนัก นะฮะอันนี้ถือว่าเป็นตัวแรกๆที่เราเน้นไปที่ผิวหนังชั้นในจริงๆจังๆนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นตัวนี้ออกมาลักษณะของการทาภายนอก
ค่ะ
เราจะสังเกตได้ว่าพอเราทาภายนอกไปแล้วเนี่ย จะดูดซึมเร็วมาก
อ
จะไม่ค่อยทิ้ง
ืม
คราบหรือว่ารอยมัน
ค่ะ
เหมือนกับผลิตภัณฑ์ที่เขาดูแลผิวชั้นนอก
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวชั้นในเนี่ยจะดูดซึมเร็วมาก
ค่ะ
ซึ่งยังใช้ apply ในหลายๆเรื่องที่เป็นปัญหาที่เกิดจากผิวชั้นในได้ด้วยนะฮะ
ค่ะ อย่างนี้ค่ะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าตัวสารตัวนี้อย่างที่บอกมามีค่อนข้างหลายตัวจะมีความปลอดภัยหรือว่าจะมีปัญหาต่อร่างกายหรือผิวพรรณของเราไหมคะ
ตัวนี้ปลอดภัยสูงมาก เพราะว่า ทั้งหมดเลยเนี่ยได้มาจากธรรมชาติ
อืมค่ะ
ดารูโตไซด์เนี่ย เป็นสารสกัดที่ทำให้บริสุทธิ์มาจากพืชสมุนไพร
ค่ะ
นะฮะที่ชื่อว่า Siegesbeckia orientalis
อืม
อีกตัวหนึ่งก็คือ Registil ตัวนี้นี่ก็เป็นสารสกัดที่มาจาก
ค่ะ
green bean เนี่ยในต่างประเทศนะฮะ แล้วก็ตัวเตตาเพปไทด์ก็คือโปรตีนธรรมดานี่เอง
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามาทำให้เกิด เขาเรียกว่าอนุพันธ์ของมันเนี่ย ให้เหมาะกับการที่ สมดุลกับผิวชั้นในของเรา
ค่ะ
แล้วก็สามารถกระตุ้นเคราติโนไซต์ให้แบ่งตัวเพิ่มขึ้นมาได้
อืม ค่ะน่าสนใจถือว่าเป็นการเอาสิ่งที่อยู่รอบข้างเราซึ่งเป็นธรรมชาติมาใช้กับร่างกายของเรานะคะอย่างนี้เนี่ยถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะโทรไปสอบถามผู้เชี่ยวชาญโดยตรงเนี่ยนะคะสามารถที่จะติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ครับ ครับก็ถ้า ท่าน ผู้สนใจนะครับ ถ้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถโทรมาได้ที่ call center 1577 หรือที่ 02 290 0999 นะครับ ก็จะสามารถโทรมาได้ตลอดเวลา
ค่ะแหมวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะสำหรับสาวๆท่านใดที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของรอยแตกลายวันนี้เรามีความรู้แล้วก็มีเคล็ดลับเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาช่วยแก้ปัญหาที่คุณจะแก้ปัญหาได้ตรงจุดค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนเคล็ดลับและข้อมูลดีๆ โดย ผลิตภัณฑ์ Silderm โทร 02 290 0999